เทศบาลตำบลโพธิ์ประทับช้าง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร นำเสนอโครงการสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านโรงเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬา โรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้าง ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีนายปราโมทย์ แก้ววิเชียรเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน เทศบาลตำบลโพธิ์ประทับช้าง จึงได้มีนโยบายพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้าง ได้ตอบสนองนโยบายดังกล่าว พบว่าผู้เรียนมีความชอบ ความสนใจ ความถนัดด้านกีฬา โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬาขึ้น รายละเอียดของผลงาน เราได้ริเริ่มดำเนินการฝึกซ้อมกีฬาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้มีนักเรียนเข้าร่วมการฝึกซ้อมกีฬาชนิดต่างๆ เช่น กีฬาฟุตบอล กรีฑา จักรยานขาไถ โดยมีนักเรียนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ผลงานด้านกีฬา เข้าร่วมกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกีฬาฟุตบอลรุ่น สิบสอง ปีชาย เราได้เป็นตัวแทนภาคเหนือเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และได้นำทีมเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในระดับประเทศ ต่อด้วยกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเก้า ณ จังหวัดนครสวรรค์ เราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในด้านกีฬาฟุตบอลรุ่น สิบสอง ปีชายเช่นเดียวกัน พร้อมกับสิทธิ์ตัวแทนภาคเหนือเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบเก้า ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีเกม เราได้นำทีมเข้ารอบสู่ทีม แปด ทีมสุดท้ายของระดับประเทศ ในระดับจังหวัดเราได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนจังหวัดพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านกีฬาขาไถ เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานขาไถชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ จังหวัดพิจิตร และได้สิทธิ์เป็นตัวแทนเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ในรุ่น หก ปีหญิง ในกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกภาคเหนือ ครั้งที่ สามสิบเก้า ณ จังหวัดนครสวรรค์ ส่วนในรุ่นของอายุ หก ปีชาย เราได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบภาคเหนือ ณ จังหวัดนครสวรรค์ ได้พัฒนาและต่อยอดในการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในรุ่นอายุ หก ปีหญิง มาครองให้เทศบาลโพธิ์ประทับช้างได้สำเร็จ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนและเทศบาลโพธิ์ประทับช้าง ในรายการแข่งขันกีฬาขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในรุ่น หก ปีหญิง ด้านกีฬากีฬา เราได้ทำการฝึกซ้อมกีฬารุ่น สิบสอง ปีหญิง ที่สนามกีฬากิจจาธรเทศบาลตำบลโพธิ์ประทับช้าง ซึ่งเป็นสนามที่มีลู่ยางมาตรฐาน จนสามารถคว้าเหรียญทองวิ่ง หกสิบ เมตรหญิงในกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยมาครองได้
รางวัลคือ เด็กหญิง ละพัฒวรรณ สวนเกต สังกัดเทศบาลตำบลโพประทับช้าง สถิติ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาที
จากการมุ่งมั่นและแรงผลักดันของโรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้าง ร่วมกับเทศบาลตำบลโพธิ์ประทับช้าง เราจึงประสบความสำเร็จในด้านกีฬาในประเภทต่างๆ อย่างมากมาย ความสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น หนึ่ง ผู้บริหารมีนโยบายในเชิงรุกต่อการพัฒนาโรงเรียนทั้งด้านการศึกษาและด้านกีฬา สอง ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น สาม บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในด้านวิชาการและทักษะกีฬาสามารถไว้วางใจของชุมชนได้ ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม เราได้ทำการคิดเทคนิคและวิธีการฝึกซ้อมแบบใหม่ๆ สอง มีการปรับใช้กลยุทธ์ในการแข่งขัน สาม ได้ใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่ทันสมัย เพื่อพัฒนานักกีฬาของเราอยู่เสมอ ด้านความท้าทายและความร่วมมือ ได้รับความร่วมมือจากเทศบาล โรงเรียนและชุมชน เปิดโอกาสให้เรียนรู้และเติบโตสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรค เป็นความท้าทายในการทำงาน ทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จและมีชื่อเสียงในปัจจุบัน การทำทีมกีฬาต้องผ่านอุปสรรคและความผิดหวังมากมาย
จะเจ็บกันทนไว้ ไม่เป็นไรแค่ร้องไห้ออกมา ให้น้ำตาช่วยร่างเรื่องราว ที่หนักเกินใจเธอรับไว้
จากความผิดหวังในวันนั้น ทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จ โดยการเป็นโรงเรียนชั้นนำในด้านกีฬา จนทุกวันนี้ ด้านประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนจะได้รับการพัฒนาทักษะกีฬาที่ตนเองถนัด สอง มีการต่อยอดสู่การแข่งขันในระดับต่างๆ ทั้งระดับภูมิภาค ระดับประเทศ เพื่อสานฝันการเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคต สาม ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีความชื่นชม และมีความภาคภูมิใจในบุตรหลานของตนเอง ด้านความยั่งยืนของนวัตกรรม โครงการนี้สามารถทำให้นักเรียนแสดงถึงความสามารถด้านกีฬา นำพาไปสู่ความเป็นนักกีฬามืออาชีพ นักเรียนสามารถนำผลงานของตนเองเข้าศึกษาต่อในระดับโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ในระดับโควต้านักกีฬาได้ โรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้าง ได้เตรียมความพร้อมเปิดห้องเรียนลักษณะพิเศษด้านกีฬา เพื่อต่อยอดความยั่งยืนมั่นคงของนักเรียน เรามีสนามฝึกซ้อมฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน หอพักนักกีฬา และหลักสูตรห้องเรียนกีฬา โรงเรียนของเราได้ผลิตนักกีฬาเพื่อความยั่งยืน เราได้ส่งผลผลิตของเราไปสู่สโมสรระดับประเทศ เช่น สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สโมสรชัยนาทฮอร์นบิล โรงเรียนเทพศิรินทร์ เราจะพัฒนากีฬาให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น กีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาเปตอง กีฬาเทคบอล เป็นต้น เพื่อสอดรับความเป็นหนึ่งในด้านการศึกษาและด้านกีฬาของเทศบาลตำบลโพธิ์ประทับช้าง